โอเค สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการโปรนะครับ เราบอกว่าใช้โปรแกรม KRNL ฟรีนะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก่อนที่จะใช้งานโปรแกรม KRNL นะครับ เพื่อไม่มีปัญหานะครับ ทุกคนครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราลง Windows 10 ก่อนนะครับ ใครที่ใช้ Windows 7 Windows 8 นะครับ หรือ Windows XP หรือ Windows อะไรก็ตามนะครับผม แล้วไม่ใช่ Windows 10 หรือ 11 นะครับ จะบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าใครอยากใช้โปรจริงๆเนี่ยต้องใช้ Windows 10 ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมวิธีการลงนะครับ คลิปนี้ผมก็พิมพ์ใน YouTube นะครับ เขียนว่าสอนลง Windows 10 นะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้เลย ลงแบบว่าแท้โดยไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์นะครับ คือโหลดมาจากของ Microsoft เลยนะครับ ทุกคนครับ ก็ไปดูคลิปสอนกันได้นะครับ วิธีการลง Windows 10 นะครับ วิธีการ ต่อมานะครับ ให้เราติดตั้ง VC Redist นะครับผมก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับ ส่วนว่านี่เป็นคลิป Xenon Hub คลิปที่คุณดูอยู่เงี้ย มันก็จะมีด้านล่าง description ตรงนี้ใช่ไหมผมจะแปะลิงก์แบบเนี้ย คลิกเข้าไปได้เลยเห็นปะแบบเนี้ยนะครับผม ซึ่งผมจะแปะลิงก์ให้หมดนี้นะครับ ให้เรานะครับเปิดขึ้นมาแล้วมันจะดาวน์โหลดนะครับ เราก็เปิด โปรแกรมขึ้นมาแล้วติดตั้งให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ไอ้2 3ไอ้3ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็อันนี้นะครับโหลดส่งของ .NET Framework นะครับ ก็จะดาวน์โหลดมา ก็จะได้ครบแบบนี้ ก็เปิดขึ้นมาปุ๊บ I agree install กด yes นะครับ แบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เปิดขึ้นมาติดตั้ง นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เปิดขึ้นมาติดตั้งนะครับ เสร็จหมดนะครับผม ซึ่งถ้าอันนี้ของผมมันติดตั้งไว้อยู่แล้ว ก็คือแบบว่ามีอยู่แล้วไง มันก็เลยจะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ผมจะ cancel เนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผมวิธีการก่อนที่จะเริ่มใช้งานโปรแกรม KRNL นะครับ ก็ นี่คือเว็บไซต์ของ KRNL นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมเนี่ยกดปุ่มดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผม